พันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนทพันธ์พิพัฒน์ นี่ครับสารวัตรเชษฐ์ครับ พี่เชษฐ์มาเองเลยครับถอดมงคลให้กับขาวสนิท ถึงแม้ว่าสีผิวจะตรงกันข้ามครับ
อันนี้
ตรงกันข้าม กับชื่อแต่ว่าสีผิวนี่ตรงกับกุมารดำเลยครับ
<laughs>
เข้มครับคมเข้ม
หนุ่มใต้รักจริงครับทางด้านขาวสนิท
เอามาดูครับ เป็นต่อในลูกหลานจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ส่วนขาวสนิทลูกหลานจากจังหวัดตรัง
คู่นี้เรทเปิดใครต่อรองเท่านั้นนะครับขาวสนิทนี่ตั้งแต่ได้รับรางวัลคู่มวยดูเดือดของช่องเจ็ดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยครับ สามผลงานหลังของมุมแดงครับเป็นต่อนี่ก็มีชนะคะแนนเมืองพลเล็กดาบป๋อมมหาชัยชนะคะแนนกิติชัยสาธิตซีดีครับและล่าสุดเนี่ยชนะน็อกปิ่นหยดปิ่นหยกลูกคลองตันยกสาม ผลงานล่าสุดนี่ดุมากครับส่วนขาวสนิทเนี่ยมีแพ้น็อกโกโก้ยกหนึ่งแพ้คะแนนเนเงินแล้วก็แพ้คะแนนเพชรนารินโอ้ตอนนี้แลกอาวุธกันแล้วครับคู่เอกศึกเกียรติเพชร
มาเล่นกันแล้วครับตีเข่าขวาครับ เป็นต่อว่ายังไงครับโอ้แก้ไม่ได้ลูกนี้นี่เดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับ โอ้ขาวสนิทแรงขึ้นมากรรมการธนงพุ่มพาณิชย์ครับผู้ห้ามบนเวที
โอ้เดินเร็วเลยครับขาวสนิทหวังที่จะแจ้งเกิดให้ได้แพ้มาตลอดเลยหลังๆ
อ่าเป็นต่อมวยฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้าย อาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ครับแต่เดินอย่างเดียวครับขาวสนิท
เชิงไม่สนแล้วครับตอนนี้ชนลูกเดียว
เอาให้เห็นครับดีกรีคู่ดุเดือดของช่องเจ็ดมันเป็นยังไงครับ
ได้มาไม่ได้เพราะว่าโชคช่วยแน่นอนครับ ความเดือดของขาวสนิทเดินแบบนี้แหละครับเจอกับโกโก้นี่ก็มัน โกโก้กับเป็นต่อนี่ทรงมวยคล้ายๆกันโอ้ยโดนหมัดโดนหมัดครับมีอาการเอ้า
โอ้ สุดครับสุดลงไม่ลงครับ ว่าเจ้าขาวสนิทโดนเข้าไปนี่ออก้อาการครับคุณน็อต
โอ ขาสั่นเลยครับ อือหือ เอาสวมหัวใจสิงเดิน
โอ้โดนเข่าอีกเม็ด แต่ยังยืนอยู่ได้ครับต้องชื่นชม เอาลุกขึ้นมาฟื้นหรือยังครับขาวสนิท
โอ้โห
โอ้ยหมดยกสามโอ้
ขาสั่นครับ อือหือนี่แหละครับ
แต่ยังอยู่ได้นะครับโดนเต็มนะครับคุณน็อต
โอ้ขาสั่นไปเลยครับเห็นชัดๆ
สถานการณ์ครับสามยกผ่าน เจ้าเป็นต่อได้เปรียบอยู่เจ็ดต่อสี่ครับ
ก็ถือว่ายังไม่แพงนะครับ
แฟนมวยก็มองว่าอยู่ได้คุณน็อต เจ้าขาวสนิทโดนแล้วยังอยู่ได้แล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นมวยหมัดด้วยครับมีให้ลุ้นอยู่ตลอดครับ
เดินครับขาวสนิท เป็นมวยบู๊ต้องเดินรูปร่างเสียเปรียบครับ ถีบนำมาโอ้โหโดนหมัดซ้ายครับนี่ครับ ไปเปิดหน้าเปิดตาไม่ได้ครับหมัดของเป็นต่อวันนี้นี่ต่อยได้แม่น
เออนี่ครับเอาบวกกับแรกครับแข้ง ขวากับซ้ายครับดูครับนี่ปักหลักทุบกันเลย
โอ้ เหมือนโกรธกันมา
เออเอาครับแบบนี้ถูกใจแฟนมวยครับบนเวทีซัดกันไปเลยครับ เข่าซ้าย โอ้ขาวสนิทนี่เป็นฝ่ายเปิดเกมเพราะว่าในยกที่แล้วนี่โดนแล้วเสียอาการไปครับ พยายามจะเอาคืนให้ได้ครับ
แต่ว่าชกทรงนี้นี่โอ้โหที่ลุมพินีเขาชอบครับขาวสนิท เดินอย่างเดียว เดินฆ่าลูกเดียวนี่ครับโยนเข่า
โอ้ โห เป็นต่ออย่าไปรับถอยรับเยอะๆนี่ไม่ดีนะครับ
ห้ามช็อตโดยเด็ดขาดครับเพราะว่าตอนนี้นี่ขาวสนิทโอ้โหดับเครื่องชนเลยครับ เอาเสียบไปดันดันแล้วก็เสียบอีกทีครับขายาวกว่าขายาวกว่าขวางไว้ ขาวสนิทหมุนออกมา อือหือแลกกันนัวเนียนัวเนียครับ
นี่ครับทีมงาน สารวัตรเชษฐ์กวักให้เดินต่อครับ ว่าลูกเดินนี่ไม่ต้องบอกขาวสนิทถอยไม่เป็นครับ เอาฟัดกันต่อเป็นต่อรวบเอาไว้กระตุกลูกนี้เสียบโอ้โหมาแล้วครับขาวสนิท ตอนนี้เริ่มจะได้ใจครับเป็นต่อคืนด้วยหมัด
โอ้โหยังคึกอยู่ครับเอาเตะล่างเตะล่างอย่าสะดุ้ง
เอา ปักหลักอีกแล้วปักหลักอีกแล้ว แข้งซ้ายครับ ขาวสนิทต้องต่อเนื่องกว่านี้ เอาตีเข่าซ้ายครับ โอ้โห ตอนนี้ สารวัตรเชษฐ์ สั่งลุย ลองเทิดดิบอกเป็นต่อบอกรับแน่นๆหน่อย
ต้องรับแบบว่ารัดกุมเลยครับจะไปรับโมซัวไม่ได้ครับเอ้าหมัดซ้ายหลอกต่ออีกแล้วครับ แต่ว่าขาวสนิทเสียบล็อกมาเสียบแล้วก็โดนหักโอ้โหล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับ ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะถูกทุกสิ่งทุกอย่างครับคู่นี้
โอ้โห มันสะใจครับ สะใจทั้งผู้ชมสะใจทั้งผู้บรรยายครับ โอ้เป็นเกมที่เปิดกันได้สนุก นี่ครับคุณออส หมัดมวยครับ ต้องแบบนี้ครับ มันเข้าถึงอารมณ์จริงๆครับ
ยกสุดท้าย ยกสุดท้ายครับชิงดำครับ หมดสี่ยกนี่ก็ถือว่ายังไม่ไกลครับอยู่ที่เป็นต่อเนี่ยได้เปรียบสองช่วงตัวเท่านั้น เดินยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับขาวสนิท นี่เป็น นักมวยอีกคนหนึ่งครับที่มีแฟนคลับครับ ชกแล้วมันไม่เอาเปรียบคนดูจริงๆครับ
ชิงดำนะครับ เป็นต่อได้เปรียบอยู่สองช่วงตัวหมดสี่ยกมาดูยกนี้อ้าวมาเสียหลักล้มลงครับเป็นต่อโดนเจ้าขาวสนิทเทลงไป ชิงจังหวะต้องต่อเนื่องครับขาวสนิท คือต้องมีช็อตที่ชัดเจนครับ
ทำได้แล้วก็ต้องฉายเลยครับ
ติดบังอีก คือจังหวะที่เป็นต่อได้เนี่ยมันชัดเจนครับ จังหวะที่ต่อยหมัดครับคุณน็อต
ครับ เอาไว้เวลายังเหลือครับ
ต้องเอาอีกครับขาวสนิท
โอ้แต่ดูเหมือนว่าแกทำได้นิดหน่อยแล้วก็มั่นใจ เอาตีล็อกมาเสียบอีกที
โอ้โหแข้งคืนครับ เป็นต่อแกก็มั่นใจครับขาวสนิทก็มั่นใจครับ ไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหนแล้วแบบนี้ หมดยกสุดท้าย
แบบนี้ลุ้นกรรมการแล้วกัน กรรมการชอบแบบไหน แดงนี่รองเทิดครับส่วนน้ำเงินสารวัตรเชษครับไปไหนครับ ไปแดงครับไปรองเทิดครับ เป็นต่อ Thorpran49 ครับ
โอ้ นี่
เอาชนะขาวสนิทดราก้อนมวยไทยไป
แม่ถ้าวันนี้เป็นต่อแพ้อีกโอ้โหรองเทิดต้องบอกว่าพระอยู่เต็มค่ายครับเพราะว่าเมื่อวันพุธที่แพ้